ได้ข่าวว่ามี game pass ใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า Crystalline Set นั่นเองนะครับผมทุกคนนี่เลยมันจะเป็นเซตนี้ 600 Robux นะครับผมก็ตีเป็นเงินเนี่ยเกือบ 400 กว่าบาทนะครับ จัดเลยละกันนี่แน่ แล้วเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไรกันนะฮะ
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมทุกๆคนครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับอย่างที่ต้นคลิปเราได้เห็นไปนะครับว่าลุงได้จัดแพ็คใหม่ล่าสุดที่มัน เกือบแพงที่สุดแล้วกันนะครับใช้คำว่าเกือบแพงเพราะว่ามันมีแพ็คที่แพงที่สุดนะฮะมันจะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเป็นเซตทหารเก่านะครับผมป้าไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไรนะครับผมป้าอันดับแรกเลยเราไปเช็คใน Inventory กันก่อน เอฟเฟกต์อันนี้มีชื่อว่า Chaotic นะครับ Radiance นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยจริงๆนะครับมันมีความแบบออร่า ออร่าเป็นแนวแบบเกี่ยวกับผลึกคริสตัล นะครับผมสะท้อนรอบๆตัวเรานะครับแล้วก็มีแบบเศษแตกออกมามีประกายดาวเพิ่มออกมาด้วยนะครับโคตรจะสวยงามทุกๆคนนะครับ Prismatic Whisper นะครับผมทุกคนเป็นเอฟเฟกต์ทั้งตัวนะครับผมเป็นเกล็ดทั้งตัวเลยนะครับโคตรจะสวยเลยครับท่าน สมกับราคาที่เราซื้อมาตั้ง600 Robux นะครับผมมันสวยจริงๆครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ทุกคนนะครับมันยังมีอย่างอื่นด้วยไปดูกันโอเคเราจะมาดูกันนะครับผมของอย่างแรกนะครับจะเป็นโคมไฟ มับ อุ้ย เราต้องดูแบบข้างนอกว่ะ ดูดิทุกคน นี่คือโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟคริสตัลนะฮะนี่เลยมองในมุมนี้น่าจะเห็นชัดกว่านะทุกคน นะครับผมอุ้ยสีสวยอะมีความแบบว่าแตกผลึกนะครับผมอันนี้คือเป็นน่าจะเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันกับของที่ลุงใส่เลยนะเนี่ย โคตรเข้าเลยอะที่ใช้ต่อไปเป็นขวดโคล่านะครับ ขวดโคล่ามันจะเป็นยังไงตอนเวลาเรากินนะฮะ มับ นี่เลยรูปร่างลักษณะของขวดโคล่านะครับนี่เลยเห็นชัดๆกัน นะครับเหมือนเป็นแร่ diamond เลยวะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะอันนี้มันคือ aquamarine นะฮะ นี่เลยลองอีกรอบ ได้พลังจากธรรมชาติ ต่อไปนะครับผมเป็น speed pad นะครับเรามาดู speed pad กันบ้างเป็นยังไงปะ ว้าว โอ้ชอบนะเนี่ยอันเนี้ย สวยจัดเลยครับ แบบเป็นแผ่นโอ้เป็นแผ่นเวทมนต์นะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้สวยว่ะทุกคน นะครับ น่าจะเป็นแผ่น speed pad สวยที่สุดเท่าที่ดูมาแล้วอันนี้นะครับบอกเลย สวยจัดๆนะครับแล้วตรงธีมกับอันนี้ด้วยนะโคมไฟที่เราถือเลยครับ โอเคเรามาดู barrier กันบ้างนะครับผม barrier เป็นยังไงฮะ มับ อุ้ยเป็นกำแพงเจดเขียวครับเป็นแร่เจดนี่เลยมันจะเขียวๆแบบนี้เลยครับข้างๆนี้ อุ้ย ความหรูหรานี้มันโคตรจะอลังการนะครับแล้วก็อุ้ยเดี๋ยวมันมีผลึกเวทมนต์ด้วยตรงนี้ ดูดิทุกคน เป็นเสานะเป็นเสาเวทมนต์ โหโคตรสวยจัดนะครับ ต่อไปนะครับผม skin floodlight เป็น skin ไฟตั้งนะครับ ไป มับ อุ้ย ไฟสวยมาก อุ้ยเป็นไฟแบบเป็นแร่ sapphire ปะเป็นแร่ amethyst เหรอ amethyst นะครับผมเป็นแร่แบบเป็นแร่ม่วงๆ โอ้สวยจัด โอเคทุกคน นะครับมาดู skin ของ teleport กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมา3 2 1อุ้ย อุ้ยสีน่ารักมากทุกคน สีนอนน่ารักมาก เป็นแร่ที่สวยมากเลยอ่ะชื่อแร่อะไรนะโรซาไล นะครับเป็นแร่โรซาไลอ่านผิดขออภัยด้วยจริงๆแบบขออภัยเยอะมากนะครับเพราะว่าผมไม่ช่ำจริงๆในการอ่านนะครับ โอเคและอันสุดท้ายนะครับผมทุกๆคนนะฮะเป็นปืนสลิงนั่นเองทุกคนดูดิ นี่คือเป็นปืนสลิงที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วทุกคนนะครับปืนกระบอกนี้นั่นเองเหมือนเป็นปืนเทพว่ะทุกคนนะครับผมและปลายปืนของมันนะครับผมทุกๆคนมันมีเปลวไฟแบบสวยมากๆแล้วก็รอบๆข้างเนี่ยจะมีความสว่าง ของประกายดาวด้วยนะฮะ นะครับ สุดโหดเลย นี่แล้วลองยิงดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนแต่โมเดลปืนบอกได้เลยว่า หาสวยกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วทุกคนนะครับ <laughs> มันต้องแพ็คนี้เท่านั้นโอเคครับผมทุกๆคนนะครับผมหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับคลิปวิดีโอนี้สำหรับการ ซื้อแพ็คใหญ่ เรียกว่าซื้อ game pass ใหม่นะครับที่มันเป็นเซตใหม่เนี่ยฮะให้ทุกคนได้ดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะฮะก็ส่วนตัวลุงนั้นก็มันสวยทุกๆอันเลยจริงๆนะครับผมถ้าใครมี Robux เหลือเนี่ยก็ ไปซื้อได้นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ถ้าหากใครชื่นชอบอะไรยังไงชื่นชอบอันไหนมากที่สุดนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าน้องชื่นชอบ อะไรมากที่สุดฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมทุกคนฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ไปกันแบบหนาวๆนี่แหละนะครับผมบ๊ายบาย